นี่จะมาแนะนำอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวนะครับ ไว้ใช้ฝึกข้อมือตัวนี้ดีมากเหมือนกันอีกตัวหนึ่ง Gyro ball นะครับ เป็นบอลที่ใช้สำหรับการฝึกข้อมือนะครับ วิธีการใช้ก็มันจะมีลูกศรนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนตามลูกศรขึ้นมาครับหมุนตามลูกศรขึ้นมาแบบนี้ ครับ อันนี้ ผมไม่แน่ใจผมน่าจะใช้แบบออโต้ไม่ได้ใส่ฐานไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ดันขึ้นมาเสร็จปั๊บมันสุดปั๊บเราก็เบรกไว้อย่างนี้นะครับนิ้วกดไว้เบรกไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จปุ๊บเราก็หมุนตาม หมุนตามอย่างนี้นะครับหมุนไปเรื่อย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  เสียจังหวะครับมันหยุด <laughs> เอาใหม่ขออีกที ต้องแบบจังหวะมันต้องได้นะครับในการหมุนแล้วมันจะพอดีพอดีหมุนใหม่ มือใหม่ครับมือใหม่หัดเล่นแต่สนุกดีนะครับหมุนเสร็จก็ปล่อย ได้ละได้ละโอเคพอมันได้ปุ๊บน้ำหนักมันจะโอเคนะครับแล้วเนี่ยมันจะมีไฟขึ้นด้วยสวยงาม เนี่ยไปได้เรื่อยๆเลยครับมันจะไม่หยุดเลยนะถ้าเสียจังหวะมันก็จะหยุดหรือว่าผิดข้างเรียกหยุดนะครับ หมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เพลินๆดีครับเพลินๆดีสนุก ใช้ไฟฝึกข้อมือนะครับ ลองไปหาซื้อกันดูนะครับดีมากๆ โอ้ ได้จริงได้จริง ได้เยอะด้วย <laughs> นี่นะครับ Gyro ball